เดี๋ยวเราจะมาทดลองการใช้กันนะคะ แต่ข้างหน้าข้างหลังไปไหนข้างหน้าอยู่นี่ ข้างหน้าอยู่นี่ออกก่อนออกไปเล่นกันนู่นไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน ชอบตรงนี้ด้วยนะคะ ชอบเล่นไป My backpack, not the backpack, my suitcase. สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะ รีวิวของในกล่องนี้นะคะ ซึ่งก็คือ ได้รับแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เขาเอามาส่งไว้ให้ตรง หลังบ้านนะคะ ก็ คุณพ่อบ้านก็ไปยกมาให้นะคะ ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็คือกล่องใหญ่ เรามาดูกันว่า ของในเนี้ยจะเป็นอะไร แต่ก็คือรู้แล้วแหละ เพราะตัวเองก็เป็นคนสั่งเอง แล้วก็ มา ดูว่าจะประทับใจหรือเปล่านะคะ กล่องใหญ่ๆเนี่ย นี่นะคะ
เพิ่งได้ของมานะคะเนี่ย
ขอจัดมุมนี้เลย
ดูเจ้าแมวเพิ่งออกไปเอาเมื่อกี้เอามาวางไว้เมื่อกี้
ก็คือ นี่แหละค่ะ ไอ้เจ้าแมวก็จะแบบ
มีที่เขาเปิดดูนะไอ้
เล่นเป็นของเล่นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะไม่รู้เข้าไปได้หรือเปล่ามันอาจจะเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันค่ะ
เขาเปิดดูว่าคืออะไรใช่ไหมดู เพื่อน
จะประทับใจหรือเปล่านะคะ
ก็ปล่อยให้เขาเล่นก่อน
แต่ก็น่าจะประทับใจนะอุตส่าห์แบบ
เดี๋ยวค่อยมา ยังไม่ว่างเดี๋ยวมาแกะเดี๋ยวมา
รอ
unboxing กันนะคะ
แต่ไม่นานนะคะ สั่ง 3 วันก็ได้นะ อันเนี้ย
ให้แมวเล่น
แล้วแต่ของด้วยแหละว่าเราสั่งอะไรนะคะ
ให้เป็นของเล่นแมวไปก่อน จัดบ้านใหม่นะคะ จัดบ้าน
นี่เลย กล่องใหญ่มาก unboxing กันนะคะ ดูว่าคืออะไรนะคะ น่าจะพอเดาออกแล้วนะว่าคืออะไร เอ๊ะจะเอาออกยังไงล่ะคะเนี่ย ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่แบบ โอ้ย ดูว่าจะประทับใจไหมนะ นี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋าเดินทาง ยี่ห้อ Samsonite นะคะ เพิ่งจะเคยใช้ ก็คือเพิ่งจะเคย นี่แหละค่ะ เพิ่งจะสั่งมาใช้นะคะ ก็ เห็นแบรนด์นี้มานานแล้วแหละ แต่ของตัวเองก็มันยังใช้ได้อยู่ไงคะ ชุดที่เคยรีวิวไป อันนั้นนะคะ 15 ปีนะคะ ซื้อเมื่อปี 2000 น่าจะ 2000 เท่าไหร่ แต่ว่า 15 ปีค่ะใบนั้น แล้วก็ ตรงล้อเขาตรงช่วงเนี้ยค่ะ ของใบนั้นนะคะ อันของ Eminence นั่นนะคะ แต่ทนมากเลยนะคะ ใช้ 13 ปี แล้วก็ ปีที่ 13 ก็คือตรงล้อแตกนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ใช่ล้อหรอกตรงที่เชื่อมระหว่างล้อกับไอ้ตรงอุ้งนะคะ ใช้ได้อยู่ แต่ก็คือ ก็ คิดดูค่ะว่ากระเป๋าชุดหนึ่งนะคะ อันนั้นก็คือเป็นชุดที่2ที่ซื้อ เดินทางนะคะ แล้ว 15 ปีนี่คุ้มนะคะสำหรับกระเป๋าเซตนั้นก็น่าจะ ซื้อเมื่อตอน อายุเท่าไหร่ แต่ก็คือ 15 ปีซื้อแค่ ตอนนั้นนะคะ ซื้อประมาณ 17,500 นะคะสำหรับชุดนั้นมี2ใบนะคะ ก็ แต่สำหรับชุดนี้เดี๋ยวบอกอีกทีนะคะว่าซื้อเท่าไหร่ แต่ก็คือคุ้มแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าจะแพงแบบเวอร์วังนะคะ แต่เป็นอะไรที่แบบเราซื้อแล้วเราก็ ไม่ได้ซื้อบ่อยๆนะคะ กระเป๋าเดินทาง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะประทับใจเหมือนอย่างที่พูดไหมนะคะใบนี้แต่ชุดนั้นคือประทับใจมากนะคะ แต่แค่ว่าดูแล้วมันไม่มีลายดอกแบบนั้นอีก ก็เลยเปลี่ยนใจมาดูแบรนด์นี้นะคะ ที่สั่งมา เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ แล้วสิแกะกล่องแล้ว มาแกะกระดาษหุ้มกันค่ะ แกะพลาสติกกัน น่าจะเป็นแบบนี้นะ คาดว่านะคะ นี่ก็เป็นซื้อกระเป๋าที่เป็นเซ็ตครั้งที่2นะคะ ก็คือ ครั้งแรกเลยนี่ซื้อแบบกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆมากเลยนะคะ ใบเล็กๆหิ้วไปตอนเริ่มทำงานแรกๆนะคะ แล้วก็ใบที่2ก็คือใบสีดำอันนั้น คือทนมากตั้งแต่ ใบนั้นซื้อตั้งแต่29ใช่ไหมคะ29 30โอ้ใบนั้น20ปีนะคะใบสีดำนั่นอะ 2,000 กว่าบาทนะคะ ใบสีดำ 2,000 กว่าบาท เดี๋ยววันหลังจะมาโชว์ให้ดู คือทนมากไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะ ใบนั้น แต่ก็คือดั้งเดิมนะคะ ก็ยังใช้อยู่ แล้วก็เซตที่2ก็คือเซตดอกไม้นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือ อันนั้นเป็นเซต1เซตแรกนะคะ อันนี้คือเซตที่2ที่มาเป็นชุดนะคะ อุ้ยสีสวยใช่ดูมีอะไรแตกหักไหมนะคะ สีสวยสีสวย จริงๆแล้วก็คือ จะชอบแบบที่แบบ ไม่มีซิปนะคะ จะชอบแบบนั้นอะแบบที่ใช้เป็นชุดนั้นนะคะ จะไม่มีซิปก็คือจะประกบเลย แต่อันนี้ก็คือไม่เป็นไร ก็ลองใช้ดูนะคะ ก็คือไม่ใช่ลองใช้หรอก จะใช้เลยแหละนะคะ ก็สวยนะคะ ชอบ ทำไมเอาสีขาวใช่ไหมคะ ก็ชอบสีขาวนะคะ ชอบอะไรแบบสะอาดสะอาดแต่ว่า ถ้าเวลาเขาเปื้อนเขาสกปรกมาใช่ไหมคะ เราก็รู้ว่าเราจะต้องทำความสะอาดเขายังไงอะนะคะ คือถ้าเขาไม่คราบฝังแน่นอะไรมากๆ มันก็ทำความสะอาดง่าย แต่ใบนั้นคือเขาฝังมาน่าจะ10กว่าปีนะคะ ใบที่ทำความสะอาดให้ดูนะคะ แล้วก็ฟิล์มที่เขาติดมาเนี่ยเขาฟิล์มเขาลอกขาดใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นสกปรก แต่ใบนี้ก็ชอบนะคะ สวย สวยสวย นะ เดี๋ยวเรามา แกะข้างในดู อุ้ย หนักนะคะเนี่ย ใบใหญ่ไหม ใหญ่นะ เอาไว้เดินทางนะคะ จริงๆแล้วก็คือแบบนี้ก็คือ เอาไว้เดินทางต่างประเทศแหละ คงไม่เดินทางในประเทศหรอก ซื้อแล้วก็คุ้มนะคะ เราไม่ได้ซื้อบ่อยๆนะ กระเป๋าเดินทางนะคะ อย่างมากก็คือเซต2เซตก็พอแล้วสำหรับ การเดินทาง ครั้งแรกนะคะที่ใช้แบรนด์นี้นะ Samsonite เนี่ยนะ อ้าวได้ไปแล้วนี่คือข้างในเขานะคะ จะมาเป็นแบบนี้เลย นี่ก็เคยเพิ่งจะเคยสั่งแบบออนไลน์นะคะ นี่คือครั้งแรกที่สั่งออนไลน์ ชุดก่อนๆก็คือไปซื้อที่ช็อปเขาเลย มาแล้ว เจ้าป่วนมาแล้ว เจ้ากรอบมาแล้ว นี่ค่ะ ที่ปกติเนี่ยนะคะ หมูกรอบอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง ถ้าไม่มีอะไรแบบขีดข่วนหรืออะไรก็คือสภาพก็คือใช้ได้นะคะ สวย อันนี้ก็จะเป็นที่ล็อกรหัสของเรานะคะ โอเค ก็คือใบสีใบนั้นนะคะ ชุดแรกที่เป็นดอกไม้นั่นก็คือเขาจะมีปัญหาเรื่องการยกอันนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเวลา เรายกเนี้ย คุณสามียกเขาจะยกตรงนี้เลยนะคะ จะยกแบบขึ้นบันไดลงบันไดก็คือไม่ระวัง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะใบนั้นมัน15 ปีแล้วนะคะ ก็สมควรที่จะซื้อใหม่ ใบนั้นก็ใช้ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือคงต้องใช้ในประเทศเดินทางทั่วไปนะคะ ใบขนาดนี้กำลังพอดีกับผู้หญิงนะคะ แต่ใบใหญ่นี่คือใส่เวลาออกต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดู ข้างในใบนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะ นี่คือใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเปิดข้างในกัน หมูกรอบอย่าเพิ่งยุ่งลูก เดี๋ยวไปดูใบข้างในกันค่ะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับใบนี้ ก็โอเคนะ ชอบนะคะ ชอบ อันนี้ก็จะเป็นล็อกของเขา เดี๋ยวค่อยมาตั้งล็อกกันอีกทีนึงนะคะ และนี่นะคะวิธีเปิดนะคะ เมื่อกี้น่ะที่กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ไม่ออก เพราะว่าตรงนี้ต้องตั้งเป็นเลข0หมดเลย มันจะเป็น009 900อะไรนี่แหละค่ะ ทีนี้ตั้งเป็นเลข0หมดเลยก็คือแกะ อันนี้ออกนะคะ แล้วก็มาตั้งใหม่ มีออกมาอีกหนึ่งใบนะคะ ใบนี้ก็คือ carry on นะ ใบนี้ carry on นี่แหละค่ะใบที่เป็นสีเป็นดอกไม้นะคะ ก็คือช่วงนี้เขาจะแตกนะคะ 15 ปีก็สมควรนะคะ ก็ทนนะคะ ก็แนะนำนะ ถ้าใครชอบแบรนด์ที่เป็นของดอกไม้นะ อันนี้ก็โอเคนะ อันนี้ก็โอนะคะ นี่คือข้างในนะคะสภาพข้างใน ส่วนนี้ก็คือจะเป็น อันนี้ก็คือเป็นซิปด้วยนะคะข้างใน นี่เป็นซิปด้วย แล้วซิปอันนี้คืออะไรทำไมไม่มีที่เกี่ยว อ๋อ มันไม่มีที่เกี่ยว มันไม่มีที่เกี่ยวอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ ช่วงนี้ เอ๊ะ เราจะให้ทำยังไง เอาแล้วจะ อ๋อ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในจะเป็นเหล็ก อ๋อ แบบ เหมือนทนทานมากเลย อ๋อ ใบนั้นไม่มีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น เซตแรกที่ซื้อของแบรนด์นี้นะคะ ก็เพิ่งจะ ได้ดูนี่แหละ อ๋อ นี่นะคะ ถ้าใครเคยใช้แล้วก็คงจะรู้นะคะ แต่สำหรับตัวเรานี่คือเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ใช้ของแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะมาทดลองการใช้กันนะคะ ล้อหมุนได้ง่ายๆสบายเวลาเราเดินทางใช่ไหมคะก็ อันนี้ผ่านไป อันนี้ก็ ปกติไม่เคยใช้แบบนี้นะ ยังไม่ชินนะคะ หมูกรอบออกมาดิลูกจะอยู่ในกระเป๋าเหรอ จะอยู่ในกระเป๋าเหรอลูก ไหนออกดิออกดิให้แม่รีวิวก่อน ให้แม่รีวิวก่อน ออกมาก่อน ไม่ให้กิน ไม่ให้กินตัวเนี้ย เดี๋ยวไม่สบาย ออกมา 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 ออกมาดิ เดี๋ยวใส่กระเป๋าเลย เดี๋ยวหมูกรอบใส่กระเป๋าเลย ออกไปก่อนลูก ออกก่อน ออกก่อน ไหนข้างหน้าข้างหลังอยู่ไหน ข้างหน้าอยู่นี่ ข้างหน้าอยู่นี่ ออกก่อน ออกไปเล่นไปนุชไปเล่นก่อน ไปเล่นก่อน นี่แน่ อย่าขึ้น อย่าขึ้น ให้แม่ดูกระเป๋าก่อน โยกแบบนี้ก็ ล้อก็โอเคนะคะ จริงถ้าเดินทางคนเดียวก็ใบ อุ้ยตายหมูกรอบเอ้ย เดินทางในประเทศก็ใบนี้ละค่ะ ใบนี้กับแครี่ออนแค่นี้พอ น่าจะสองใบนี้ เราต้องตรวจสอบตรงนี้ก็ นุ่มดีลื่นดีโอเค อันนี้แหละค่ะชอบ เพราะว่าเวลาเรา เดินทางก็สะดวกดีนะคะ ไหนลองใบนี้สิ ทำอะไรกับใบนี้ของแม่อะฮะ ข้าวหมูกรอบ เอาก่อน เอาก่อน ให้แม่จัดเก็บก่อน อันนี้เขาก็จะเป็นซิปนะคะ เดี๋ยวค่อยปิดแล้วกัน อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง หมูกรอบอย่าพึ่งคุณลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งมากวนคุณแม่นะคะ ก็ทั่วไปแล้วค่ะกระเป๋าเดินทางนะแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบรนด์ไหน ยังไงนะคะ นี่ก็คือ ขอเล่นแบรนด์นี้นะคะ นี่ใบใหญ่คงยกไม่ไหวหรอกต้องเดินทางสองคนถึงจะใช้ใบนี้ เดินทางกลับบ้านต่างประเทศนะคะ ก็ อย่างนี้สิ โอเค หมุนได้นะคะอันนี้แหละสะดวกชอบตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ไป สองใบ ก็ใบนี้แค่นี้ก่อน โอเค นี่นะคะ ตามนั้น แนะนำนะคะ Samsonite 300 นิดๆราคาใช้ได้นะคะไม่ได้แพงเวอร์วังแต่คุ้มค่าอยู่กับเราเป็น10 ปีนะคะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ ดูนะคะท่านผู้ชมนี่เขาไม่เรียกหมาแมวกระเป๋าหมากระเป๋านะเขาเรียกแมวกระเป๋าออกนี้ลูกออกนี้เดี๋ยวแม่จะเก็บละแม่จะเก็บละรีวิวเรียบร้อยออกสิออกก่อน <laughs> ออกก่อนเจ้าหมูกรอบอย่าเพิ่งจอง อย่าเพิ่งจองอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้แม่เก็บก่อน เก็บก่อนจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ เอาไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอหมูกรอบ ไม่เล่นแล้วเหรอลูกเอามานี่ไหม มาไหม หมูกรอบจะเล่นไหมลูก เล่นไหมเนี่ย ไอ้เจ้าหมูกรอบเจ้าแมวกระเป๋าอุ้ยอุ้ย เจ้าแมวกระเป๋า ไปละไปละ อย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดเจ้ากรอบ อย่าเพิ่งกัดของแม่ เจ้าแมวกระเป๋าเจ้าแมวกระเป๋า ชอบเล่นแท็ก